สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงปลา ห้า ชนิดที่ผู้ป่วยโรคไตควรเลือกทานค่ะ พอเราป่วยเป็นไตนะคะ ก็คงได้ยินคุณหมอ คุณพยาบาล นักโภชนาการนะคะ แนะนำให้เราทานเนื้อปลาเป็นหลัก เพราะว่ามีโปรตีนที่ดี มีกรดไขมันที่ดี แล้วก็ย่อยง่ายนั่นเองค่ะ แต่เมื่อเราเป็นโรคไตนะคะ การทำงานของไตเราลดลง ก็ไม่ใช่ว่าเราจะทานปลาได้ทุกชนิดนะคะ เราอาจจะต้องเลือกประเภทของปลาด้วย จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราป่วยโรคไตแล้วต้องทราบว่าปลาประเภทไหนที่เหมาะกับเราค่ะ หนึ่งนะคะก็คือปลานิลค่ะ มีโปรตีนค่อนข้างสูงนะคะ ที่ช่วยในการดูแลการทำงานของกล้ามเนื้อ ช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย มีไขมันต่ำ โซเดียมต่ำนะคะ แล้วก็ย่อยง่ายค่ะ มีกรดอะมิโนที่จำเป็น ซึ่งกรดอะมิโนที่อยู่ในปลานิลนะคะ ก็จะช่วยทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ สองก็คือปลาทับทิมค่ะ อุดมไปด้วยกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัว หรือโอเมก้าสาม ซึ่งโอเมก้าสามนะคะ ก็จะช่วยดูแลเรื่องหัวใจหลอดเลือดได้ เป็นไขมันดีค่ะ ที่ทานเข้าไปแล้วนะคะ ไม่ไปสะสมเกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดของเรานั่นเองค่ะสามนะคะก็คือปลาทูสดค่ะ มีโปรตีนสูงโอเมก้าสาม แล้วก็กรดไขมันที่จำเป็นต่อการทำงานของระบบสมองดวงตา แล้วก็หัวใจเรานั่นเองค่ะสี่นะคะก็คือปลากระพงขาวค่ะ มีโปรตีนสูง ย่อยง่าย ไขมันต่ำ แล้วก็มี ดี เอช เอ ที่ช่วยในการบำรุงสมองด้วย ห้านะคะก็คือปลาดอลลี่ค่ะ มีโปรตีนสูง ย่อยง่าย มีวิตามิน บี สอง แล้วก็โอเมก้าสาม ที่จะช่วยเรานะคะ ดูแลในเรื่องของระบบประสาทแล้วก็สมอง ในการทานปลาสำหรับคนที่เป็นโรคไตนะคะ ควรใช้วิธีการต้ม นึ่ง อบ เลี่ยงการทอด แล้วก็เลี่ยงพวกปลาแปรรูปต่างๆ เช่น ปลากระป๋อง ปลาแดดเดียว ปลาตากแห้ง ปลาร้ารวมถึงปลาเผาเกลือด้วยค่ะ เพราะว่าจะมีโซเดียมที่สูงจะทำให้ไตเราทำงานหนักได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ปลา ห้า ชนิดที่ผู้ป่วยโรคไตควรเลือกทาน ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ